ในงานเฉลิมฉลองครบรอบ สิบ ปีของ Kojima Production ที่ใช้ชื่อว่า Beyond the Strand ได้มีการประกาศโปรเจกต์ใหม่ที่สร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆ นั่นก็คือโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Death Stranding Mosquito ครับ ซึ่งเป็นการนำแฟรนไชส์ Death Stranding มาสร้างเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันเป็นครั้งแรก โปรเจกต์นี้ฮิเดโอะ โคจิมะมาคุมงานสร้างด้วยตัวเองด้วย พร้อมทั้งได้ฮิโรชิ มิยาโมโตะจาก เอ บี ซี Animation มารับหน้าที่ผู้กำกับ แล้วก็อารอน กิโซโคสกี้ผู้เขียนบทจากซีรีส์ Raised by Wolves แล้วก็ภาพยนตร์ Prisoner มาเป็นผู้ร้อยเรียงเรื่องราว แม้ว่าชื่อ Mosquito จะยังเป็นเพียงชื่อชั่วคราวของโปรเจกต์แต่ว่าด้วยสไตล์ของโคจิมะที่มักจะตั้งชื่อตัวละครและก็สัญลักษณ์ต่างๆอย่างตรงไปตรงมา ก็ทำให้เชื่อได้ว่าชื่อนี้จะสะท้อนถึงตัวตนของตัวเอกสวมหน้ากากปริศนาในเรื่องอย่างแน่นอนครับ โดยคำว่า Mosquito ก็แปลว่ายุงนั่นเอง และตอนที่ผมทำวิดีโอนี้ยังไม่มีการยืนยันนะครับว่า Mosquito จะเป็นชื่อจริงของตัวละครเอกหรือไม่ แต่ที่แน่ก็คือมันสื่อถึงหน้ากากที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา พร้อมทั้งความสามารถพิเศษที่ซ่อนอยู่ ซึ่งถ้าดูจากลักษณะภายนอกก็ชวนให้คิดว่าตัวละครนี้น่าจะมีความสามารถในการดูดบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่าสิ่งนั้นคงไม่ใช่เลือดอย่างแน่นอนนะครับ ผมเสริมให้เกี่ยวกับพลังพิเศษของตัวละครใน Death Stranding ก็คือ เขาจะเรียกพลังพิเศษว่า Doom ซึ่งหมายถึงภาวะ หรือว่าอาการพิเศษที่เกิดขึ้นกับมนุษย์บางคนทำให้พวกเขามีความสามารถเหนือธรรมชาติที่เชื่อมโยงกับ The Beach หรือว่าโลกหลังความตาย Doom ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ แต่ว่าเป็นสิ่งที่เอมิลี่ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งการสูญพันธุ์ครั้งที่ หก เป็นผู้กระตุ้น แล้วก็ปลดปล่อยมันออกไปสู่มนุษยชาติ ซึ่งมีมูลเหตุมาจากการที่เธอต้องทนทุกข์กับนิมิตและก็ฝันร้ายเรื้อรัง ด้วยการเห็นภาพของการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ในอดีต และภาพอนาคตอันเลวร้ายปะปนกันไปจนสับสน เธอไม่รู้ว่าควรจะเชื่อภาพไหน จึงได้แบ่งปันนิมิตและก็ฝันร้ายเหล่านั้นให้กับมนุษย์บางคน ซึ่งคนที่ได้รับนิมิตเหล่านี้จึงกลายเป็น Doom Sufferer นั่นเอง Doom Sufferer จะมีความสามารถและก็เชื่อมโยงกับ The Beach มากกว่าคนทั่วไป ยิ่งระดับอาการสูง พลังและความสามารถก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น นอกจากนั้นในภาค สอง ยังมีการระบุข้อมูลเพิ่มเติมให้เราด้วยนะครับว่า มีการค้นพบว่าการเรียงตัวของดวงดาวและจักรราศีในขณะที่คนคนนั้นเกิดจะมีผลต่อระดับความสามารถของ Doom อีกด้วย พลังระดับต่ำสุดของ Doom Sufferer ก็คือการมีความสามารถในการสัมผัสถึงการมีอยู่ของ บี ที ในขณะที่ skill ระดับสูงขึ้นก็จะสะท้อนถึงความแข็งแกร่งของคนคนนั้น เช่นการ jump ไปยัง The Beach เพื่อใช้เป็น shortcut ในการเดินทางไกล อาจจะเป็น skill อัญเชิญหรือว่าการควบคุม บี ที นะครับ skill การควบคุมฝน Timefall หรือว่าแม้แต่ skill Repatriate ซึ่งเป็นการกลับมาเกิดใหม่ได้เรื่อยๆ ซึ่งก็คือ skill ของแซมตัวเอกของเกมภาคหลักทั้งสองภาคนั่นเองครับ ทีนี้มันจะมีเบาะแสสำคัญอยู่ใน teaser ที่เผยให้เห็นฉากที่ตัวเอกกำลังกลับคืนร่างให้เราได้เห็นด้วย เหมือนทีมสร้างกำลังบอกเราเป็นนัยๆนะครับว่า Mosquito อาจจะเป็น Doom Sufferer ที่มีพลังพิเศษที่คล้ายกับ skill Repatriate เช่นเดียวกับแซม เพราะว่ามันจะมีฉากที่เขาลอยอยู่ใน The Seam ซึ่งเป็นอาณาเขตรอยต่อระหว่างโลกคนเป็นกับ The Beach แซมจะกลับร่างได้เองแค่เราว่ายกลับไปที่ร่างกาย เช่นเดียวกับที่ตัวเอกในซีรีส์ทำครับทว่าจุดที่แตกต่างกันก็คือแทนที่วิญญาณจะกลับเข้าร่างทางปากเหมือนกับแซมเขากลับใช้หนวดที่ยื่นออกมาจากหน้ากากคล้ายทาสัมผัสกับร่างของตัวเองก่อนที่ภาพจะตัดทำให้เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น หน้ากากไม่ได้มีไว้เพื่อช่วยหายใจนะครับ เพราะในฉากต่อสู้ ตัวเอกได้ถอดมันออกและยังคงต่อสู้ได้อย่างคล่องแคล่ว มันก็เลยเกิดสมมติฐานที่มองว่าสิ่งที่เขาดูดไม่ใช่เลือดทว่าอาจจะเป็นการเก็บเกี่ยวไคโรเลียมซึ่งเป็นสสารสำคัญในโลกของ Death Stranding ก็เป็นไปได้ หรือบางทีเขาอาจจะใช้ความสามารถนี้กับร่างของตัวเองใน The Seam เพื่อดูดร่างกายให้รวมกับวิญญาณ ซึ่งก็เป็นกระบวนการที่ตรงข้ามกับการกลับคืนร่างปกติ เพื่อเพิ่มพลัง Doom ของตัวเอง หรืออาจจะเป็นวิธีการรักษาอาการปนเปื้อนไครัลและการเสพติดการส่งของที่เกิดขึ้นกับพวกมิลส์ก็ได้เช่นกันในทีเซอร์ยังเผยฉากแอคชั่นสุดมันที่ Mosquito กำลังต่อสู้กับคนส่งของจาก Bridges คนหนึ่งซึ่งดูคล้ายๆกับแซมด้วยนะครับ เขาใส่ชุดของทีมส่งของพิเศษ มีทรงผมหางม้าและก็หนวดเคราที่เป็นเอกลักษณ์ของนอร์แมนรีดัสผู้รับบทเป็นแซม แม้จะยังยืนยันไม่ได้ว่าเป็นแซมตัวจริงหรือไม่นะครับ แต่ว่าความคล้ายคลึงนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นความจงใจของผู้สร้างให้เราคิดถึงแซม ซึ่งโดยส่วนตัวผมก็ยังไม่คิดว่าจะเป็นแซมนะ อาจจะเป็นตัวละครใหม่ไปเลย หรือว่าถ้าเป็นแซมจริงๆก็อาจจะเป็นเขาในวัยหนุ่มก็เป็นไปได้ที่น่าสนใจก็คือบุรุษส่งของคนนี้ดูเหมือนจะไม่มีสัมภาระใดๆติดตัว ซึ่งต่างจากภาพจำของเหล่าพอตเตอร์ที่มักจะแบกของเอาไว้เยอะกว่านี้ ฉากที่ทั้งสองเจอกันจะเป็นซีนที่ Mosquito เข้าไปปกป้อง บี ที ซึ่งมีรูปร่างคล้ายสุนัข จากการโจมตีของบุรุษส่งของคนนี้นะครับ แสดงให้เห็นว่าตัวเอกมีความผูกพันและก็ห่วงใย บี ที ตัวนี้เป็นอย่างมาก ฉากต่อสู้ที่ปรากฏในแอนิเมชันนั้นดูรวดเร็วและก็เหนือมนุษย์กว่าการต่อสู้ในเกม Death Stranding ทั้งสองภาคอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งในเกมจะเน้นการลอบเร้น การใช้ Strand เพื่อผูกมัดศัตรูหรือถ้าเป็นการต่อสู้ระยะประชิดก็จะค่อนข้างเชื่องช้ากว่า แต่ก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าฉากแอคชั่นในแอนิเมชันนี้อาจจะมีการตีความและก็นำเสนอทักษะการต่อสู้ระยะประชิด และศิลปะการต่อสู้ของตัวละครในจักรวาลนี้ในรูปแบบที่เข้มข้นยิ่งขึ้น วิเคราะห์เพิ่มเติมเกี่ยวกับ Mosquito ผมเชื่อว่าคุณฮิเดโอะโคจิมะน่าจะไม่ได้ตั้งมาลอยๆเพราะโดนยุงกัดแน่ๆ แต่มันคงสื่อความหมายบางอย่างเกี่ยวกับตัวเอก และแก่นเรื่องราวทั้งหมดของตัวซีรีส์ด้วย ซึ่งถ้าเราพิจารณาจากธรรมชาติของยุงก็คือการดูดเลือดเป็นอาหารเพื่อดำรงชีวิตสิ่งที่ Mosquito ดูดถ้าไม่ใช่แคโรเลียมก็อาจจะเป็นพลังวิญญาณของคนอื่นๆใน The Seam เพื่อทำให้เขาสามารถอยู่ต่อไปก็ได้ และการที่เราได้เห็นเขาปกป้อง บี ที ก็ทำให้ความสัมพันธ์ของตัวละครนี้กับ บี ที มีความซับซ้อน และก็น่าค้นหามากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ เอาล่ะโดยสรุปแล้ว Death Stranding Mosquito ก็เป็นส่วนหนึ่งของการขยายจักรวาลให้กับ Death Stranding เวอร์ชันเกมนะ ซึ่งทางคุณฮิเดโอะโคจิมะก็มีการประกาศว่าจะสร้างภาพยนตร์จากเกม Death Stranding ฉบับคนแสดงด้วย โดยทีมที่จะเข้ามารับผิดชอบโปรเจกต์ Live Action ก็คือทีม เอ ยี่สิบสี่ เกี่ยวกับกำหนดการเข้าฉายตอนนี้ยังไม่มีประกาศข้อมูลนี้นะครับ แต่เราคงได้เห็น trailer ตัวใหม่ๆออกมาในเร็วๆนี้ ซึ่งก็เอาไว้รอติดตามกันอีกทีนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ